สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว iPad Air 7 หรือว่าตัว iPad CPU M3 ตัวใหม่ล่าสุดของตระกูล iPad Air Series ในปี 2025 พี่ซื้อมารุ่น base model กับความจุตัวนี้คือให้เรามาคือเริ่มต้นคือ 118 กิกพี่ซื้อมากับราคา 20,900 บาทนะครับ เพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากแอปส้มแอปฟ้าผม พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมปลอดภัยในการซื้อเพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์กับผมด้านล่างที่พี่แนบให้บางครั้งผมราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลดนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัว iPad Air 7 ในปีนี้นะครับ คือ body ในการดีไซน์ ซึ่งพีสั่งมาคือสีเทา Space Gray ซึ่งมีอยู่ 4 สีผม มีสีฟ้าผมแล้วก็สีม่วง แล้วก็เป็นสี Starlight ซึ่งพีชอบสีนี้มาก รู้สึกว่าการดีไซน์ของ iPad คือมันเหมือนกับเจ้าตัว iPad Air 6 ทุกประการผม ซึ่งใครใช้ตัว CPU M2 กับ M3 ซึ่งบอกเลยว่า body ในการออกแบบทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ พี่ผมใช้งานคือหน้าจอขนาด 10 นิ้วผมตัวนี้นะครับ ซึ่งหน้าจอให้มาในการ touch refresh คือ 60 Hz เหมือนเดิมนะครับ นี่ แต่อัปเกรด CPU เป็นตัว M3 ซึ่งตัว M3 นี้พี่รู้สึกว่าความเร็วความแรงถือว่าแรงพอสมควรครับ แต่ไม่ได้แตกต่างกับตัว CPU M2 เท่าไหร่ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาส่วนตัวใช้มาทั้ง 2 ตัวนี้ พี่รู้สึกว่า feeling คือมันไม่แตกต่างกันมากมายผมตัวนี้ ซึ่งกล้องผมกล้องนี้กล้องหน้าให้มา 12 ล้านเป็นเลนส์ ultra wide กล้องหลังให้มา 12 ล้าน สามารถถ่าย 4K 60 เฟรม ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพของการถ่ายรูปตัวนี้ถือว่าให้มาสำหรับพีนะ ถือว่าเพียงพอจริงครับสำหรับการดีไซน์ครับผม ซึ่งดีไซน์เหมือนกับเจ้าตัว iPad Air M2 ทุกประการผม ซึ่งพี่รู้สึกว่า body ในการออกแบบตัวนี้ ความบางให้เรามา 6.1 มิลลิเมตรพร้อมกับน้ำหนัก 460 กรัมผม ซึ่งพี่ใช้คู่กับเจ้าตัว iPad Gen 11 หรือว่า iPad Air 16 ตัวใหม่ บอกเลยว่า body มีความใกล้เคียงกันมาก ขอบจอมีความหนาเหมือนเดิมนะผมสำหรับตัว iPad Air M3 นะครับผมตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบตัว Liquid Retina ผมตัวนี้ผมค่าสีสับพีนะ หน้าจอก็ถือว่าสู้แสง 500 นินเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ใครเคยใช้ตัว iPad Air 6 คือมาสัมผัสตัว iPad Air 7 คือแตกต่างกันน้อยมากครับ บอกเลยว่าแตกต่างกันแบบ มันไม่มีข้อแตกต่างกันในเรื่อง body เรื่องหน้าจอผมตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังก็ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Support AI ทั้งคู่ Support AI เหมือนกันเลยครับผมนี่ อันนี้คือ body ของตัวเครื่องผม ซึ่งมันก็สวยงามเหมือนเดิมแหละสำหรับตัวเครื่องนะครับนี่ครับผมพี่ผมใช้งานมาก็ถือว่าตัวนี้พกพาง่ายหน้าจอ11นิ้ว และผมตัวนี้ลำโพงให้มาคือการเจาะลำโพง 4 ตัว แต่ลำโพงจริงให้มาเป็นลำโพงคู่นะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งมีแค่ 2 ตัวนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ย iPad ตัวใหม่ให้มาเป็นลำโพง 4 ตัว แต่เอาจริงนะลำโพงให้มาคือเป็นลำโพง 2 ตัวนะครับ นี่อันนี้คือตัวหน้าจอครับผมแล้วก็ body นะครับ ก็มันก็ไม่แตกต่างกับตัว Air 6 นั่นแหละครับผมตัวนี้นะครับ ผมในการดีไซน์ก็เก็บ detail ของตัวเครื่องฝาหลังก็จับมาชมหน้าจอของสีสันของผมสับพีนะ เป็นหน้าจอที่มองมุมไหนพี่รู้สึกว่าเฮ้ย iPad ตัวนี้อ่ะให้ค่า refresh สับพีนะมันมีความหนืดเกินไปอ่ะสับตัว 60 เฟรม ถ้าส่วนตัวนะพี่เคยใช้หน้าจอที่เป็น 110 เฮิร์ตซ์มา แล้วพี่มาสัมผัสตัว iPad Air 7 ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด Apple ให้มา 90 เฮิร์ตซ์น่าจะดีนะ แต่ Apple ให้มา 60 เฮิร์ตซ์ครับผมตัวนี้feeling ในการ touch ก็เหมือนกับตัว iPad Air M2 นะผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอค่าสีตัวนี้คือ PPI ให้มาเหมือนเลยผม 264 PPI ซึ่งพีขัดตามากผมเวลาพี touch น่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้เพียงพออันนี้พีขอรีวิวตรงๆ เพราะว่าพีก็ซื้อมาเองนะครับผมตัวนี้ แต่พีชอบคือเรื่อง CPU ครับ CPU บอกเลยว่าเร็วแรงจริงตัวนี้กับ CPU M3 CPU แบบ 8 core ผมตัวนี้ แล้วก็ใช้งาน GPU แบบ 9 core บอกเลยว่าความเร็วความแรงตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับแรมให้มากับ CPU นี้คือ8 กิกครับ คือเพียงพอมากกับความจุเริ่มต้นพีใช้คือ 128 กิก คือตัวนี้ผมสามารถรันไฟล์ HEVC ระดับ 8K ได้ ถือว่า CPU M3 แรงมากครับ จากเดิมตัวนี้รันไฟล์ที่เป็น M2 คือ 4K ก็สบายแล้ว แต่ตัวนี้อัปเกรดให้รันไฟล์ 4K 8K ได้อย่างสบายหายห่วงผมบอกเลยว่าตัวนี้ CPU แรงจริงครับ ซึ่งพีสัมผัสเล่นเกมตัวนี้มาบอกเลยว่า ROV ผมพีปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่า frame rate ตัวนี้นิ่งมากครับ กับเกม PUBG Mobile พีปรับเป็นสูงสุด gyro โคตรดี เกม Genshin Impact พีปรับเป็นสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่า work มาก โคตร smooth คือ smooth จริงครับ เกม Free Fire ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงสุด พีชอบเกม Genshin Impact มาก ซึ่งมันแตกต่างกับตัว CPU M2 จริงครับ ตัวนี้ ซึ่ง CPU M2 ผมตัวที่เป็นแบบว่าไม่สู้ M3 M3 คือตัวนี้จะเน้นในเรื่องในการจัดการพลังงาน ซึ่งพีทำการเล่นเกมมาความร้อนจัดการพลังงานบอกเลยว่าตัวนี้ work จริงครับ พร้อมกับตัวหน้าจอที่แสดงผลออกมาได้อย่างเพียงพอ แต่ก็เนื่องด้วย 60 เฮิรตซ์ทำให้ในการรีดประสิทธิภาพของ CPU ของตัวที่เป็น iPad ออกมาได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งพี่รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้ก็แอบกักนะ ถ้าหน้าจอให้มาเฮิร์ตเยอะกว่านี้กับ CPU ที่แรงขนาดนี้ พี่ว่าตัวนี้ perfect มากครับ แล้วก็มาพร้อมกับพอร์ต USB ครับผมตัวนี้ Type C เวอร์ชัน 2.0 ซึ่งแตกต่างกับตัวแท็บเล็ตของ Android ที่บางรุ่นราคา rate 8,000 กว่าบาท ให้มาเป็น Type C เวอร์ชัน3 ซึ่ง Type C เวอร์ชัน3 ส่งข้อมูลได้ถึง5 GB ตัวนี้ส่งข้อมูลได้แค่ 480 เมกซึ่งแตกต่างกันเยอะแล้วก็หัวชาร์จสายชาร์จแถมมาเป็นแบบผ้าเหมือนเดิม แล้วก็หัวชาร์จในกล่องแถมมาคือ 20 วัตต์นะครับผมสำหรับหัวชาร์จของ iPad Air 7 นะครับผมตัวนี้ซึ่งพี่ทำการใช้งานในการตัดต่อวิดีโอผมบอกเลยตัวนี้ คือการ render มันไวกว่าประมาณเจ้าตัว M2 นะผม ซึ่งพี่รู้สึกว่ามัน render ไวประมาณสัก 10%ถึง 20%ไม่ได้ไวอะไรมากมายในความสองต่างพี่สำหรับใครใช้ตัว Air M2 บอกเลยว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นตัว Pro โอเคคุ้ม แต่ถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัว M3 มุมมองพี่นะ ถือว่ามันยังไม่ได้แบบ perfect อะไรหรือว่ามันยังไม่ได้เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าใครใช้ตัว iPad Gen มาเปลี่ยนเป็น iPad Air ก็แตกต่างผมแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนความแตกต่างเลยก็ไป iPad Pro ครับ แต่พี่รู้สึกว่าตัวนี้นะสำหรับพี่ถ้าใครยังไม่มี iPad แนะนำว่า iPad Gen 11 หรือว่า iPad Air M3 ในปีนี้ถือว่า Apple ทำการบ้านมาดี แต่เนื่องด้วยการกักครับที่กักของหน้าจอกักของขอบจอที่มีความหนามาก ถ้าพีเปรียบเทียบกับแท็บเล็ต Android บอกเลยว่า Android กินขาดมาก คือเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ที่พีกำลังใช้งานอยู่บอกเลยว่าเทียบกับตัวนี้พีชอบเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 มากกับราคา 8,000 กว่าบาทนะครับแล้วผมพี่ใช้ตัวนี้มาราคา 8,400 บาท เจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ให้มาถือว่าสเปคจัดเต็มมากครับ กับคุณภาพตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงหน้าจอ 3.2K refresh 144 Hz ซึ่งมันแตกต่างกับเจ้าตัวนี้มาก ซึ่งตัว iPad Air นะสำหรับความหนาของขอบจอครับ ตัว iPad Air M3 หน้าจอขอบจอหนามากครับ เมื่อเจอกับเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ครับ ดูขอบจอของเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 บางมากครับผมตัวนี้ แล้วก็ดีไซน์ของเจ้าตัวทั้งคู่ ถือว่าความหนาความบางเท่ากันนะครับผมตัวนี้ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก iPad กักมาก iPad ไม่มีไฟแฟลชนะครับ ตัวนี้มีไฟแฟลชมาให้เราลำโพง iPad ในการเจาะรูก็คือ 4 ตัว แต่จริงๆลำโพง iPad คือ 2 ตัว แต่เจ้าตัว Xiaomi Pad 7 เจาะมา 4 รูลำโพง 4 ตัวจริงครับ เสียงตัว Xiaomi Pad 7 ให้มาจัดเต็มมากครับ สังเกตหน้าจอของเจ้าตัว iPad Air M3 กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ไหม ตัวนี้ให้สู้แสงมาแค่ 500 นิน อันนี้ให้สู้แสงมาถึง 800 นิน ทำให้หน้าจอสีสันตัว iPad ราคา rate 20,000 ไม่สามารถชนะ rate ราคา 8,000 กว่าบาทได้ ถือว่าเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ทำการบ้านมาดีมากผม ถ้าพี่แนะนำว่าสับแท็บเล็ตราคาไม่เกิน 8,000 พี่ขอจะแนะนำว่าเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 เป็นตัวเลือกที่โคตรคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกัน Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ผมว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ผมที่พี่แนบให้ด้านล่างคลิปนี้ ในความแตกต่างพี่รู้สึกว่าตัว iPad ตัวนี้ให้มาในการกักมาก พอร์ต Type C ให้มาเป็นเวอร์ชัน 2.0 อันนี้ให้มาเป็นเวอร์ชัน 5.0 ลำโพง 2 ตัว อันนี้ลำโพง 4 ตัว ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องเสียงลำโพงถือว่ามีความแตกต่างกันจริงครับ ดูครับว่าลำโพงแตกต่างกันมากน้อยเพียงไรนะครับผม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
แล้วดู Xiaomi Pad 7 ครับ
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
แตกต่างกันเยอะมากๆครับผม ถ้าพีเปรียบเทียบกับรุ่นที่ราคาแตกต่างกัน 2 ตัวสำหรับคลิปในการรีวิวเจ้าตัว iPad ตัว M3 คือถ้าใครมีงบใช้ Android เต็มๆ พี่รู้สึกว่าตัวเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 สามารถชนะในเรื่องหน้าจอลำโพง ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงคือดีมาก แล้วขอบจอดูครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากผม ทั้งคู่นี้บอกเลยว่าพี่ชอบในการดีไซน์ของเจ้าตัว Pad 7 มาก พี่เลยผมเอามาแนะนำว่าสำหรับใครหาแท็บเล็ตที่ราคา rate 8,000 กว่าบาท ตัวนี้คุ้มจริงเพราะว่าพี่ทำการซื้อมาเองแล้วก็ผมรีวิวเองนะครับ คือกักมากครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาถือว่าเพียงพอจริงครับ มาดูว่ากล้องเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้นะผม ซึ่งพีจะขอทำการถ่ายให้ดูว่ากล้องมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับผมขอทำการถ่ายวัตถุของรูปภาพให้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยกล้องตัวนี้มันเป็นอย่างไรเนาะในการถ่ายนะครับ นี่ <coughs> ซึ่งกล้องหลังก็สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมเหมือนเดิมนะครับ ผมได้นะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ มาดูว่าวิดีโอจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกับตัว iPad Air 7 หรือว่า iPad Air M3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ในการจับโฟกัสก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บันทึกวิดีโอกับตัว iPad Air 7 หรือว่า iPad Air M3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ในการจับโฟกัสสำหรับพีนะ กล้องทุกอย่างเหมือนกับเจ้าตัว iPad Air M2 เลยครับ ซึ่งพีสัมผัสมารู้สึกว่าในการทัชในการกดของหน้าจอก็ feeling ดีพอสมควรนะผมในการกดของการถ่ายรูปนะครับ แล้วผม skin tone ของภาพคือมันเหมือนกับตัว iPad Air 6 ทุกประการผม แล้วก็ผมลำโพงออกมา 2 ตัว skin tone ของเสียงก็ถือว่ามีความสูสีกันมาก กล้องหน้า Ultra Wide ก็เหมือนเดิม 12 ล้านนะผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสีสันของกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผม
ในการบันทึกวิดีโอกับเจ้าตัว iPad Air 7 หรือว่า
วิดีโอนะครับผม
iPad Air M3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ในการบันทึกวิดีโอกับเจ้าตัว iPad Air 7 หรือว่า iPad Air M3 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
สังเกตครับว่าตัวลำโพงคือเสียงคือ เหมือนเดิมครับลำโพง 2 ตัวขับเสียงออกมาสำหรับพีนะ เสียงอาจจะยังไม่ได้ฟังชัดอะไรมากมาย ซึ่งพีรีวิวพีไม่ได้อวยผม พีพูดตามตรงเนื้องานเลยว่าตัว iPad Air M3 ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด แต่ลำโพงเลยว่าเสียงมันไม่ได้ดังฟังชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าพีเชื่อมต่อผ่านตัวหูฟัง True Wireless หรือว่าหูฟังบลูทูธก็ถือว่าแก้ปัญหาดีพอสมควร แต่ถ้าตรงๆนะ คือคนรีวิวจริงๆลำโพงเสียงมันไม่ได้ดีมาก เมื่อเทียบกับตัวแท็บเล็ตราคา rate หมื่นกว่าบาท กินขาดครับของ Android แต่ตัวนี้ให้มา 2 ตัวคือ Apple กักมาก คือใครสายฟังเพลง Apple ตัวนี้ไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนนะครับ มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้าง พี่ผมจะขอเข้า YouTube ในการเปิดเสียงนะครับ มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้าง โดยพี่ผมจะเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
สำหรับพีนะเสียงตัวนี้ให้มาคุณภาพบอกเลยว่า ก็เสียงดีครับ เสียงเบสเสียงกลางให้เหมาะสมแต่สำหรับพีรู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้มีแบบจัดจ้านเรื่องเสียงเบสอาจจะไม่พุ่งออกมาอะไรมากมาย ก็ถือว่าพอใช้งานได้ผมในเรื่องเสียงนะครับ แต่ถ้าพีเจอกับตัวแท็บเล็ต Android ของ Xiaomi Pad 7 นะครับผมพีไม่อยากเอ่ยเท่าไหร่ แต่ราคา rate 8,000 กว่าบาท เสียงมันว่า 4 ตัว คือสามารถกลบตัวนี้ได้อย่าง work มากครับผมสำหรับใครอยากฟังเพลงหนักตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบตัวลำโพงนะครับ แต่ถ้าบางคนชอบการขีดเขียนครับ บอกเลยว่าตัว iPad นี้สามารถอัปเดตในการใช้งาน ซึ่งพีผมล่าสุดในการอัปเดตคือกับปากกา Apple Pencil ซึ่งพีสัมผัสกับตัว iPad Air M2 มา แล้วพีมาเจอ iPad ตัวนี้รู้สึกว่าการขีดเขียนของตัว Apple Pencil ตัวนี้จะขีดเขียนดีขึ้นประมาณนึง อาจจะเนื่องด้วย CPU ที่มันแรงขึ้นหรือเปล่า แต่พี่รู้สึกว่าในการขีดเขียนของปากกาคือดีขึ้น แต่สำหรับใครชอบในการวาดรูป iPad Air M3 ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับ รู้สึกว่าปากกาในการขีดเขียนผมมันขีดเขียนง่ายขึ้นและ feeling ในการ touch ของปากกาดีขึ้นพอสมควรครับ พีรู้สึกว่าพีชอบมากกับตัวนี้ผมสำหรับการใช้งานปากกามา บอกเลยว่า work จริงสำหรับตัว iPad ตัว Air M3 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าในการกดในการ touch ของปากกาคือมันดีจริงครับ สามารถแบ่งหน้าจอผมตัวนี้สามารถแบ่งได้ด้วย ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าตัวนี้เพียงพอมากกับตัว iPad Air M3 ครับ ไม่พูดเยอะเลยครับ ผมไม่อยากพูดเยอะเลยว่าตัวนี้มันเป็นยังไง แต่เนื่องด้วยตัว body ที่มันเหมือนเดิมครับ พี่เลยไม่อยากพูดเรื่องว่า body มันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัว iPad Air M3 ทุกอย่างมันเหมือนกับตัว iPad Air M2 ครับ ดังนั้นบอกเลยว่า body ที่พีใช้งานมา พีไม่รู้สึกความแตกต่าง แล้วมันก็สามารถติดฟิล์มหน้าจอแบบเดียวกันได้นะครับผมตัวนี้ เพราะว่า body น้ำหนักมุมต่างๆของตัวเครื่องคือมันทุกอย่างมันเหมือนกันนะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาราคา 20,900 บาท ใต้คลิปนี้ให้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันไทยเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะจริงว่าทำไมราคามันจึงถูกกว่าที่วางจำหน่ายผม ซึ่งพีก็กดมาจากแอปไฟฟ้า มันจะมีโค้ดในส่วนลดผม แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปผมสวัสดีขอบคุณครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมก็ถือว่าสบาย หน้าจอถือว่า 60 เฮิรตซ์ก็ถือว่าเพียงพอถ้าใครไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย ส่วนตัวงบ rate ราคานี้ใช้งานในการตัดต่อวิดีโอบอกเลยว่าสุดจริงครับ ผมสำหรับตัว iPad Air 7 หรือว่า iPad Air M3 ผมตัวนี้สวัสดีขอบคุณครับ